もしもしสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri ในเกมโรงพยาบาลโรคจิตนั่นเองคือผู้ชื่อภาษาอังกฤษกิฟไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรก็เลยอ่านเป็นแปลเป็นภาษาไทยอย่างนี้เลยแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้กิฟก็มาอยู่มีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะ เพราะเกมแบบนี้กิฟเล่นคนเดียวไม่ไหวจริงค่ะ อยู่กับคุณเกียมเกมเมอร์หรือก็คือคุณ
ครูนั่นเองครับผม
ครับผม ครับคุณไม่คิดจะแก้ชื่อ channel คุณหน่อยเลยเหรอคะ
ไม่เป็นไรอะผมเริ่มชินกับคุณแล้วผมเหนื่อยมาขี้เกียจแก้ด้วย
อ๋อโอเคโอเคช่างเถอะขณะนี้เป็นเวลา ตี 5:16 นาทีนะคะ ซึ่งกิฟก็มาโอเค เพราะว่ามันเป็นช่วง ทำไมมันถึงได้เสียงดังอย่างนี้เนี่ย มันจะไม่เป็นไรเหรอเนี่ย
บรรยากาศตอนนี้
คือวันนี้เป็นช่วงคริสต์มาสนะคะ กิฟก็เลยมีน้องคนนึงรีวิวมา ว่าอยากจะได้เกมหลอนๆสักหน่อยกิฟก็เลยมา จัดไปเลยค่ะน้องหา กด E นะคะ เพื่อเก็บ item แล้วกด F เพื่อเปิดปิดไฟฉายใช่ปะอ้าวไม่ใช่เหรอ แต่เมื่อกี้กิฟกด F นะ เพื่อให้มันเริ่มเกมเปิดไฟฉายอะไรอย่างเงี้ย กด E เปิดประตู ดูเสียง
เสียงเปิดประตูนี่มันแบบน่ากลัวมากเลย
เสียงเกมแม่ง
เสียงเปิดประตู
โอ้ my god เดี๋ยวนะ
เดินไหน
เฮ้ย ขวาดี ขวาดีซ้ายร้ายเราไปทางขวาอ้าว
ขวาดีซ้ายร้ายเอ้ยขวาร้ายซ้ายดีไหมครับ
เอ้ยขวาร้ายซ้ายดีอะกด E กดแล้วอะ
เดินได้
มันแปลว่าอะไร CLOSE อะ
แล้วแต่คุณนะครับจะไปทางไหนก็เรียกเอาสักทาง
ไม่ จะ วิ่งไม่ได้เหรอเกมนี้โอ้ยมัน
มันวิ่งไม่ได้มันต้องเดินไปเรื่อยๆเดินไปเพื่อคุณจะได้เจอดวงตาชาคูเล็กนะ
มันไม่ใช่เกมอายนะคะคุณ
แชงกูล่าอะไรเงี้ย
ดันได้ไหมอ่ะ ดันดิ เฮ้ย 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 เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
ได้ยินเหมือนเสียงคนพูดคุยกันใช่ไหมหรือว่าเสียงคนตะโกน
อ้าวตาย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  เฮ้ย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  หลังชินกำแพง หลังชนกำแพง หลังชนกำแพง
บอกได้คำเดียวว่า อยู่ติดกำแพงไว้ อย่าเดินตรงกลางนะมันจะ
เฮ้ยเก็บอะไรไปอ่ะ เก็บอะไรไปไม่รู้ เมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย คุณได้ยินเสียงไหม
อะไร
คุณได้ยินเสียงไหม
เสียงอะไร
เปิดเต็มจอแล้วก็ HD นะคะ HD เปิดเสียงดังๆด้วยนะ จะได้ยินเสียงเหมือนที่กิฟได้ยิน
เสียงมีคนพูดกันหรือว่าอะไร
เสียงคน เสียงก็ไม่รู้คุณ
เสียงเปิดประตูนี่ชัดเจนมาก
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้น่ากลัว
สัมผัสได้ถึงพลัง
เก้าอี้น่ากลัว โอ้โห
เกมนี้ครับ เกมนี้
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นอะไรครับ
มืด คุณมันมืดอ่ะ เฮ้ย ห้องมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
มันเปลี่ยนไวครับ
ห้องมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ เฮ้ยมันประตูปิดเอง คุณ
อะไร
เอาประตูเปิดเองอ๋อกิ๊บกดกิ๊บกด
เก็บ
โอ้ยคุณเห็นใช่ไหม
เห็นพลังงานบางอย่างที่ไม่สะอาดสัมผัสได้
เมื่อกี้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้อ่ะ
ก็โต๊ะมันเลื่อนได้ไหม ได้ยินเสียงรองเท้าคนกำลังเดิน
นั่นมันเสียงเขาเองแหละ
อะไร
โอ้ย ตัวกระเด้งเลย แต่ก็ยังใจกล้านะน่าทนต่อไปค่ะถึงจะแม้จะตี 5แล้วเราก็ไม่หวั่น ฉัน ไม่ <laughs> กลัวเท่าไรหรอกนะ เมื่อกี้เห็นไหม
ไม่ค่อย
เมื่อกี้คุณเห็นไหม
ไม่ค่อย เห็นเนี่ย
โอ้ย
ไม่ค่อยจะแบบพูดเต็มปากเท่าไหร่นะไม่ค่อยน่ากลัวเลย
โอ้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 เมื่อกี้ยังสว่างอยู่เลยสว่างอยู่เลย
ไม่ค่อย
ไม่เอาไม่เอามันมืดอ่ะ โอ้ย
พลังงานครับ
เฮ้ย
พลังงาน
โอ้ย
ก็ออก มา
เราชิดริมไปก่อนนะคะนะ
อยู่ติดติดไว้ครับอยู่ติดติด
คุณ
อยู่ติดกำแพงไว้
อะไรอ่ะ
คุณเห็นอะไรคุณก็อย่าหันหลังกันแล้วกัน
มา
อะไร
คุณได้ยินอะไรไหม
ได้ยินเหมือนเสียงคนคุยกัน
เมื่อกี้คุณเห็นในจอมอนิเตอร์ไหม
เอ๊ะ จอ เห็น
เสียงอะไร เสียงมันมืดขนาดนี้
ไฟฉายเปิดไม่ติดเหรอ
It needs a key. Help me
ให้รีบหนีไป
ใคร help me ใคร
มั้ง
help me
เอ้ย เชื่อผมคุณคงไม่อยากเห็นโศกนาฏกรรม
เอ้ย เอาเฮ้ย
อะไรอะ
เขาโดนเผาอะคุณ
ไก่ย่างนะอร่อยไก่ย่างวิเชียร อย่าลืมซื้อมาฝากผมด้วย
เปิดประตูช่วยเขาไม่ได้อะ เฮ้ยทำไมมืดอะ
ไปช่วยได้ไงเขาตายแล้ว
ทำไมมืด คุณขยับไม่ได้ขยับไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย Help me help me help me พี่ เขาขยับไม่ได้ขยับไม่ได้
อ้าว
กำเกมค้าง เงียบ เงียบ ยังได้ยินเสียง help me อยู่ ขยับไม่ได้ค่ะ What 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 what
ติดไหมติดไหม
ไม่อ่ะ โอเคเรามาต่อกันอีกรอบนึงนะคะพอดีว่า เมื่อกี้ มันเกิดเหตุการณ์แบบหลุดออกไป แม่งอุตส่าห์เดินไปตั้งไกลอะเสือกหลุดอะทำไมมันทำอย่างนี้กับฉันเนี่ย
เกมนี้มันมีปืน3นัดด้วย
นี่คุณดูว่ามันมืดขนาดไหน คือต้องทนเดินมาถึงขนาดนี้เนี่ย
มียาด้วยน่าจะเป็นยาพารา
เออเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ
แล้วอะไรอ่ะ
ฉันเดินทะลุประตู
จำ
กดชิปวิ่งไม่ได้เหรอวะจะได้เร็วๆอะไรเงี้ย
ไม่ได้ ไม่น่าจะได้อะขนมเหมือนเมื่อกี้ช็อกโกแลต
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
มีเตียงไปหลบใต้เตียงได้ไหมครับ
โอ้ย งั้นขอไม่ไปทุกๆห้องได้ไหมเนี่ยห้องอื่นมันไม่มีอะไรให้เก็บอะ เออแต่ไหนๆก็ไหนๆละ อีห้องเนี้ยมันจะเปลี่ยนแปลง ฉันไม่เอาไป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 ห้องเนี้ยแม่งหลอน ไปไปไป ปิดไปลูกปิดไป อีห้องนี้ก็เตียงพุ่งใส่จำได้จำได้อ้าวคุณเห็นไหม
เฮ้อ ตัวอะไรเดินผ่านนะเมื่อกี้
เดี๋ยวคุณดูนะ กินเราผ่านตรงนี้มาแล้วเอาเราเข้าไปในห้องนี้
ห้องวิจัยอ่ะ
คุณดูคุณดูคุณดู
เฮ้ย คนเดินมาเคาะประตู
เสียวหลังมากเลยเนี่ยฉันเมื่อกี้ฉันมาค้างอยู่แถวๆนี้แหละคุณ
อืม สงสารคุณกิฟที่ต้องเดินคนเดียวนะฮะจะทำอะไรไม่ได้
เนี่ยไอ้นี้ละที
อ๋อมันไม่มีคีย์ไงเลยไขกุญแจไม่ได้ต้องหากุญแจ อันนี้รู้สึกว่าจะโดนย่างสดหรือมั้งเนี่ยตายห่าเลย ไม่ต้องไปสนใจมันปล่อยมันไป เดินเดินเกาะตามกำแพงไป
ฉันละ
คุณมีเวลาไม่มาก
คุณได้เห็นไหม คุณได้เห็นไหม
ผมเห็นโต๊ะเดินได้ครับผม
ทำไมมันดังเยอะจังยูอะไรน่ะ
ก็นั่นแหละคุณมีเวลาไม่มาก
ฉันจะไม่อ้าว
อะไร เอาอ่างอาบน้ำลงไปดิครับเผื่อจะมีบ่อเลือด ผมอำคุณเล่นไม่ได้ลงจริง จะบ้าเลย
เอออาจะ เสียงอะไร อ้าวมันกัด
ตุ๊กตาไม่มีคอ
คุณฉันเตรียมใจไปแล้วฉันเตรียมใจไปแล้ว
เจออะไรตุ๊กตาไม่มีคอครับ
ไม่กล้าหันหลังให้มันอ่ะ
ไม่เดินตามมาหรอกคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้คุณทำเสียงแปลกๆเลย
ไม่เดินตามมาหรอก ปิดหาพี่คุณเนี่ย
คุณเห็นไหม คุณเห็นไหม
เห็นดิ มีขวดเหล้านะ
เมื่อกี้มือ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  เอาหลังชิดกระแพงไว้ลูก มันมืดขนาดนี้ มืดขนาดนี้ อะไรอะ
มีบันไดลงด้วย ลงไปให้เจออะไร เก็บ
เฮ้ยเดินกลับไม่ได้ ฉันจะสำรวจไม่หมดเลย โอ้ my god เร็ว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  What อะไรอะอะไรเมื่อกี้ฉันมาจากทางไหนเนี่ย
ยามั้งเจอยา
นี่คืออะไร ไปไม่ได้
ทางตันนะ
Yes ทางตัน Oh my god Oh my god เฮ้ย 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 จมน้ำ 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 โอ้โอ้โอ้ฉันเหมือนมีสติแต่ฉันไม่มีสตินะ อะไรวะ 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 น่ากลัวชิบหายไปดีกว่า เฮ้ย แล้วดูมาสำรวจในห้องน้ำเนี่ยนะ
เป็นอะไรที่พี่เร็วมาก บอก อะไร
คุณเห็นไหมคุณเห็นไหม เปิดไม่ได้ เปิดประตูไม่ออก เปิดไม่ออก
โอ้ย
แล้วข้างบนฉันยังสำรวจไม่หมดเลย ข้างบนฉันยังสำรวจไม่หมดเลย ทำไมมืดอย่างนี้ ทำไมมืดอย่างนี้ครับผม
สะดุ้งเลย
ไม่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  แล้วไงต่อ นี่มันทางตันนี่ มืดอะมองไงไม่เห็นเลยอะ เก็บได้ไหมไม่ได้ แล้วไปไงต่อมัน นี่มันที่ไหน นี่มันอะไร เดินตรงไปแล้วไง ฉันยังสำรวจข้างบนไม่หมดเลยอ่ะ เฮ้ย ไปไหนเนี่ยไปไหน ลุยสุดก็ฟ้า เฮ้ยไม่มืดลงเรื่อย อะไรอ่ะ
อาจจะ
มันว่าอะไรอ่ะ
คุณแพ้
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเหมือนกับว่าจะเปิดห้องไม่หมดทุกอัน
ก็จะเดินกลับไปไม่ได้อ่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าจะมีบวกตรงที่ว่าเก็บกระสุนปืนได้
อะไรนะ
มีบวกกับมีบวกตรงที่ว่าเก็บกระสุนปืนได้ฮะส่วนลบนี่คือคุณเปิดห้องไม่ค่อยครบ แพ้ซะงั้นนะ
อ้าว สรุปคือต้องเปิดห้องให้ครบใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับผม
โอ้ยอะไรวะ